คนฉลาดมักมีลักษณะ และพฤติกรรมที่แสดงถึงความมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ และสติปัญญาพวกเขาจะหลีกเลี่ยง พฤติกรรมบางอย่างที่อาจส่งผลเสียต่อชีวิตส่วนตัวและการงานต่อไปนี้คือ เจ็ด พฤติกรรมที่คนฉลาดมักไม่แสดงหนึ่งไม่พูดโดยไม่คิดคนฉลาดรู้ว่าคำพูดมีพลังพวกเขาจึงไม่พูดอะไรโดยไม่ไตร่ตรองก่อน ไม่วิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นโดยไม่จำเป็นและไม่พูดให้ตัวเองเสียเปรียบไม่พูดโดยไม่คิดหมายถึงอะไรคิดก่อนพูด เป็นหลักการสำคัญที่คนฉลาดยึดถือพวกเขาไม่ปล่อยให้คำพูดหลุดออกมาโดยไม่ผ่านการกลั่นกรอง เพราะรู้ว่าคำพูดมีพลังสามารถสร้างหรือทำลาย ให้ความสัมพันธ์โอกาสและความน่าเชื่อถือได้ทำไมคนฉลาดถึงไม่พูดโดยยอไม่คิดลดความเสี่ยง ในการพูดผิด หรือทำร้ายผู้อื่น คำพูดที่ไม่ผ่านการไตร่ตรองอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือทำร้ายจิตใจผู้อื่น โดยไม่ตั้งใจป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากคำพูดบางเรื่องถ้าพูดออกไปโดยยอไม่คิดอาจนำไปสู่ความมอขัดแย้งหรือทำให้ตัวเองเสียเปรียบเพิ่มความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่ดีคนที่พูดอย่างมีเหตุผลและไตร่ตรองก่อนพูดจะถูกมองว่าเป็นคนสุขุมน่าเชื่อถือ และมีวุฒิภาวะช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อคิดก่อนพูดคำพูดจะชัดเจนและ ตรงประเด็นทำให้ผู้อื่นเข้าใจง่ายคนฉลาดรู้ว่า คำพูดมีผลกระทบมากกว่าที่คิดพวกเขาจึงเลือกพูดอย่างระมัดระวังและไตร่ตรองก่อนเสมอเพื่อรักษาความสัมพันธ์ความน่าเชื่อถือ และหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากคำพูดที่ไม่เหมาะสมคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนที่คิดก่อนพูดมากแค่ไหนสองไม่เอาแต่โทษคนอื่นพวกเขาเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติและการโทษคนอื่นไม่ช่วยแก้ปัญหาแต่จะโฟกัสที่การแก้ไข และพัฒนาตัวเองแทนไม่เอาแต่โทษคนอื่น หมายถึงอะไรคนฉลาดไม่เสียเวลาหาข้อแก้ตัวหรือโยนความผิดให้ผู้อื่น เพราะพวกเขารู้ว่าการโทษ คนอื่นไม่ช่วยแก้ปัญหาพวกเขาเลือกที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและมองหาทางแก้ไขแทนทำไมคนฉลาดไม่โทษคนอื่น เพราะการโทษคนอื่น ไม่ช่วยให้ปัญหาหมดไปการโยนความผิดให้คนอื่น ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์และอาจทำให้ปัญหาแย่ลงเพราะการโทษคนอื่น ทำให้เราหยุดพัฒนาเมื่อมัวแต่โทษคนอื่น เราจะมองไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองและพลาดโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตเพราะมันทำลายความสัมพันธ์คนที่ชอบโทษคนอื่นมักถูกมองว่าเป็นคนขี้บ่นไม่มีความรับผิดชอบ และไม่มีใครอยากร่วมงานด้วย เพราะคนฉลาดมองว่าทุกปัญหาคือโอกาส ในการพัฒนาพวกเขาใช้ความผิดพลาด เป็นบทเรียนและหาวิธีปรับปรุงให้ดีขึ้นในอนาคตคนฉลาดรู้ว่าการโทษคนอื่น ไม่ได้ช่วยอะไรพวกเขาจึงเลือกที่จะรับผิดชอบแก้ไข และพัฒนาแทนที่จะเสียเวลาหาข้อแก้ตัวคุณเคยเจอสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างโทษคนอื่น กับรับผิดชอบตัวเอง ไหม คุณเลือกทางไหนสามไม่พยายามเอาชนะทุกเรื่องคนฉลาดรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งบางครั้งการถอย หลังหนึ่งก้าวอดทน หรือปล่อยวางจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ไม่พยายามเอาชนะทุกเรื่อง หมายถึง งออะไรคนฉลาดรู้ว่าการเอาชนะทุกครั้งไม่ได้หมายถึงความสำเร็จเสมอไปบางครั้งการถอย หรือปล่อยวางกลับให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าพวกเขาเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ และไม่เสียพลังงานไปกับเรื่องไม่จำเป็นทำไมคนฉลาดไม่พยายามเอาชนะทุกเรื่อง เพราะบางเรื่องไม่คุ้มค่าที่จะชนะไม่ใช่ทุกการโต้แย้งหรือทุกความขัดแย้งจะมีประโยชน์บางครั้ง การพยายามเอาชนะอาจทำให้เสียเพื่อนเสียโอกาส หรือทำให้สถานการณ์แย่ลง เพราะการเอาชนะไม่ได้หมายความว่า เราจะได้ประโยชน์เสมอไปแม้จะชนะในการถกเถียงหรือโต้แย้งแต่ถ้ามันทำลายความสัมพันธ์หรือ บรรยากาศการทำงานก็คุ้มค่าหรือไม่ เพราะคนฉลาดให้ความสำคัญกับเป้าหมายมากกว่าความถูกต้องเสมอแทนที่จะเสียเวลาเถียง ให้ตัวเองดูดีพวกเขาจะเลือกทำสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาก้าวหน้าในชีวิตมากกว่า เพราะการยอมแพ้บางครั้งคือชัยชนะที่แท้จริงบางครั้งการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น หรือการถอยออกจากสถานการณ์ที่ไม่มีประโยชน์ทำให้เรามีสติ และเติบโตมากขึ้น คนฉลาดรู้ว่าการเอาชนะทุกครั้งไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ความสำเร็จ พวกเขาจึงเลือกที่จะปล่อยวางโฟกัสที่เป้าหมาย และรักษาความสัมพันธ์มากกว่าการทำให้ตัวเอง ถูก เสมอคุณเคยมีประสบการณ์ที่เลือกปล่อยวางแทนการเอ อาชนะไหมแล้วมันให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น หรือเปล่าสี่ไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับทุกคนพวกเขาไม่พยายามทำให้ทุกคนยอมรับเพราะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้พวกเขามุ่งมั่นกับการทำสิ่งที่มีคุณค่า และให้ผลลัพธ์เป็นตัวพิสูจน์ไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับทุกคน หมายถึงอะไรคนฉลาดรู้ว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ หรือยอมรับพวกเขาให้ความสำคัญกับเป้าหมาย และคุณค่าของตัวเองมากกว่าความคิดเห็นของผู้อื่น เพราะพวกเขารู้ว่าไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ทั้งหมด ทำไมคนฉลาดไม่พยายามพิสูจน์ตัวเองกับทุกคนเพรา เพราะมันเสียเวลาและพลังงานการพยายามทำให้ทุกคนยอมรับเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และอาจทำให้เราเสียพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเพราะความคิดเห็นของคนอื่นไม่ได้กำหนดคุณค่าของเราคนฉลาดรู้ว่าคุณค่าของพวกเขามาจากสิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่จากคำตัดสินของคนอื่น เพราะการพยายามเอาใจทุกคนทำให้เราไม่มีความสุขหากเราต้องคอยเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ทุกคนพอใจ สุดท้ายเราจะสูญเสียตัวตนและความสุขของตัวเอง เพราะคนที่ไม่ชอบเรายังไงก็จะไม่ชอบอยู่ดีต่อให้เราพยายามแค่ไหนบางคนก็จะยังหาข้อเสียยอของเราเสมอการเสียเวลาไปพิสูจน์ตัวเองให้พวกเขาเห็นจึงไม่มีประโยชน์ เพราะผลลัพธ์ และการกระทำคือสิ่งที่พิสูจน์ตัวเราเองดีที่สุดคนฉลาดเลือกที่จะโฟกัส ที่การทำงานและพัฒนาตัวเองมากกว่าการพูดหรือพอ ยายามทำให้คนอื่นยอมรับคนฉลาดไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับทุกคน เพราะพวกเขารู้ว่าการพยายามทำให้ทุกคนยอมรับเป็นไปไม่ได้พวกเขาเลือกโฟกัสที่เป้าหมายพัฒนาตัวเอง และให้ผลลัพธ์เป็นสิ่งที่พิสูจน์ จะตัวเองแทนคุณเคยรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นไหม แล้วสุดท้ายมันคุ้มค่าหรือเปล่าห้าไม่ใช้ชีวิตตามมาตรฐานของคนอื่น คนฉลาดเลือกใช้ชีวิตตามเป้าหมาย และความหมอเชื่อของตนเองไม่ปล่อยให้กระแสสัตว์สังคม หรือความคาดหวังของผู้อื่น มาควบคุมชีวิต ไม่ใช้ชีวิตตามมาตรฐานของคนอื่นหมายถึงอะไรคนฉลาดรู้ว่าชีวิตเป็นของตัวเองพวกเขาไม่ปล่อยให้ความคาดหวังของสังคม หรือความคิดเห็นของผู้อื่นมากำหนดวิธีที่พวกเขาควรจะใช้ชีวิตพวกเขาเลือกทำสิ่งที่เหมาะกับตัวเอง และเดินตามเส้นทางที่ทำให้พวกเขามีความสุข และประสบความสำเร็จในแบบของตัวเองทำไมคนฉลาดไม่ใช้ชีวิตตามมาตรฐานของคนอื่นเพราะทุก ก็คนมีเส้นทางชีวิตที่ต่างกันไม่มีเส้นทางเดียวที่เหมาะกับทุกคน สิ่งที่ดีสำหรับคนอื่น อาจไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเราเพราะการพยายามทำให้คนอื่นพอใจ ทำให้ไม่มีความสุขถ้าเรามัวแต่ทำตามความคาดหวังของสังคมสุดท้าย เราอาจไม่มีความสุขเพราะเราไม่ได้ใช้ชีวิต ในแบบที่ต้องการจริงๆ เพราะมาตรฐานของสังคมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าเราพยายามไล่ตามมาตรฐานของคนอื่น เราจะไม่มีวันพอใจและอาจรู้สึกว่ายังไม่ดีพออยู่เสมอเพราะคนที่ประสบความสำเร็จมักเดินตามทางของตัวเองคนที่มีอิทธิพล และสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในโลกนี้ล้วนเป็นคนที่กล้าคิดต่างและไม่ปล่อยให้สังคมมาควบคุมชีวิตของพวกเขา คนฉลาดเลือกใช้ชีวิตตามเป้าหมายและคุณค่าของตัวเองไม่ใช่เพราะอยากทำให้ใครพอใจ แต่เพราะพวกเขาต้องการชีวิตที่มีความหมาย และความสุขในแบบของตัวเองคุณเคยรู้สึกว่า ต้องทำอะไรบางอย่างเพียงอเพราะสังคมบอกว่าควรทำไหมแล้วคุณคิดว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าหกไม่เก็บทุกเรื่องมาเป็นอารมณ์พวกเขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์เข้าใจว่าบางเรื่องไม่ควรเอามาใส่ใจ และรู้จักปล่อยผ่านสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไม่เก็บทุกเรื่องมาเป็นอารมณ์หมายถึงอะไรคนฉลาดรู้ว่าการปล่อยให้อารมณ์ควบคุมชีวิตจะทำให้พวกเขาเสียพลังงานไปกับเรื่องไม่จำเป็นพวกเขาเลือกที่จะควบคุมอารมณ์แทนที่จะให้อารมณ์ควบคุมพวกเขาไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคอ นออื่นปัญหาที่เกิดขึ้นหรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามแผนทำไมคนฉลาดไม่เก็บทุกเรื่องมา เป็นอารมณ์เพราะมันทำให้เสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ หากมัวแต่โกรธโมโหหรือเสียใจกับทุกเรื่องจะไม่มีพลังเหลือไปทำสิ่งที่สำคัญในชีวิต เพราะมันทำให้ตัดสินใจผิดพลาดการใช้อารมณ์นำเหตุผล อาจทำให้เราทำสิ่งที่เสียใจภายหลังเช่นพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดหรือทำอะไรไปโดยไม่คิดเพราะไม่ใช่ทุกเรื่องมีความสำคัญจริงๆหลายครั้งเรื่อง ที่ทำให้เราอารมณ์เสียเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่มีผลกระทบกับชีวิต เราจริงๆเพราะคนที่ฉลาดทางอารมณ์ อี คิว สูง มักประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีมัก จะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและสามารถรับมือกับความเครียดได้ดีกว่าคนที่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำคนฉลาดเลือกที่จะควบคุมอารมณ์ และปล่อยวางเรื่องที่ไม่จำเป็นเพราะพวกเขารู้ว่าการเสียเวลาไปกับอารมณ์ลบๆไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นคุณเคยเจอสถานการณ์ที่ทำให้โกรธหรือเสียใจแต่พอปล่อยวางแล้วกลับรู้สึกดีขึ้นไหมเจ็ดไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงคนฉลาดเปิดรับการเปลี่ยนแปลง เพราะรู้ว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาจะปรับตัวแทนที่จะต้านทานไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงหมายถึงอะไรคนฉลาดเอ เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และมักนำมา ซึ่งโอกาสใหม่ๆ พวกเขาไม่ยึดติดกับความสบายเดิมๆ หรือกลัวความไม่แน่นอนแต่กลับมองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาทำไมคนฉลาดไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสิ่งที่เคยใช้ได้ดีในอดีตอาจใช้ไม่ได้ในปัจจุบันคนที่ปรับตัวได้เร็วจะอยู่รอดและประสบความสำเร็จเพราะการเปลี่ยนแปลงนำมา ซึ่งโอกาสทุกการเปลี่ยนแปลงมักมาพร้อมโอกาสใหม่ๆแม้ว่าตอนแรกอาจดูน่ากลัวแต่ถ้าเปิดใจรับอาจพบว่ามันดีกว่าที่คิดเพราะการกลัวการเปลี่ยนแปลง งอทำให้ติดอยู่กับที่ถ้าไม่กล้าก้าวออกจาก comfort zone เราอาจพลาดโอกาสดีๆ และทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้าเพราะความสำเร็จมักเกิดจากการกล้าทำสิ่งใหม่ คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่อยู่กับที่แต่คือคนที่กล้าลองกล้าปรับตัวและเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงคนฉลาดไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะพวกเขารู้ว่ามันเป็นโอกาสในการเติบโตพวกเขาเลือกที่จะปรับตัวเรียนรู้ และก้าวไปข้างหน้าแทนที่จะยึดติดกับสิ่งเดิมๆ ที่อาจไม่เหมาะกับอนาคตคุณเคย ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตไหม แล้วคุณรับมือกับมันอย่างไร พฤติกรรมเอ ลานี้ช่วยให้คนฉลาดประสบความสำเร็จและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น คุณคิดว่าคุณมีพฤติกรรมข้อไหนอยู่แล้ว และข้อไหนที่อยากพัฒนาเพิ่มบ้าง